เรียนท่าน ณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายณัฐพงษ์ พิพัฒน์ไชยศิริสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีนายสวัสดิ์ธีรรัตนนุกุลชัย ประธานอาวุโสหอการค้าจังหวัดอุดรธานี นายอนุพงษ์ มกรนุรักษ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี นายธวัชชัยโคตรวงศ์สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม และ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายกัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยามีความยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เชิญมาร่วมสัมมนา ในหัวข้อเรื่อง แนวการผลักดันการจัดงาน มหกรรมพืชสวนโลก สองห้าหกแปด เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว จาก ต่างประเทศ คือ ผมมอง งานพืชสวนโลก ในในอีกมุมหนึ่งแต่ตอนนี้ก็อยากให้ท่านดูงานที่เราได้ทำไปบ้างก่อนและเดี๋ยวจะอธิบายในมุมมองที่เรามองพืชสวนโลกให้ท่านฟัง ช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกตลอด นะเราก็ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ ที่เปียกแฉะ แต่เพราะเวลาเราน้อยเราก็จำเป็นที่จะต้อง ทำ และ ให้เสร็จให้ได้ทันการ เรื่องพันไม้ต่างๆเนี่ยเราเตรียมไว้ครบหมดแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ขนมา สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยเราก็ได้แก้ไข จากประสบการณ์ที่เราได้เห็นและประสบการณ์ที่เราได้ทำพืชสวนโลกที่เชียงใหม่ เพื่อให้งานนี้ ได้ผลประโยชน์สูงสุด ถ้าเผื่อ ผลหมดเนี่ยเราก็ สามารถทำได้เร็วกว่านี้อีกเยอะตอนนี้เนี่ย ความยากลำบากเนี่ย ลำบากมากจริงๆ เหลืออีกประมาณหนึ่งปีกับ สอง สองเดือนสามเดือนเท่านั้นเองที่จะต้องให้เสร็จ พื้นที่ทั้งหมดที่เมื่อกี้ได้ได้เรียนมาก็ประมาณสี่ร้อยไร่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ของน้ำซะส่วนใหญ่ ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ ที่เราได้สร้างขึ้นมา เพื่ออนาคตของการใช้สอยของพื้นที่เมื่อจบงานแล้ว งานทั้งหมดเนี่ย มีแค่ สี่เดือนครึ่ง ซึ่ง เป็นงานที่ให้คนเนี่ยได้มาเที่ยว และชม ที่จังหวัดอุดรของเรา สิ่งที่เราได้ก่อสร้างเนี่ยทุกอย่างเนี่ย เน้นในคำว่าแหล่งเรียนรู้ เราต้องการให้เมื่อเสร็จงานแล้วเนี่ย อุดรเนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ เยาวชนรุ่นใหม่หรือองค์กรต่างๆที่จะมา ดูงาน คือ งบประมาณรัฐบาลเนี่ยถ้าเผื่อไป เที่ยวดูสวนเนี่ยไม่มีงบประมาณแต่ถ้าเผื่อไปเพื่อไป ดูชมแหล่งเรียนรู้เนี่ย จะได้สามารถมาได้ เราได้ประสบการณ์เนี่ยจากการที่เราทำสวนนงนุชมา หลายปีแล้วเราก็ สุดท้ายเลยเนี่ยก็เน้นเรื่องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สำหรับเยาวชนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อีสานเนี่ย เราถือว่าเป็นอีสานตอนบน ก็ต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนนักศึกษา ต่างๆในภาคใกล้เคียงเราทั้งหมดเนี่ยได้มาดูงาน และได้ รัก ธรรมชาติ ช่วง อันนี้ก็จะเป็นสวนภาคใหญ่ สวนลูกชาตินะครับตอนปลายของของของสวนเรานี่คือสะพานที่ข้ามฟาก ไปอีกด้านหนึ่งของสวนนั่นคือเนอร์เซอรี่ ต้นไม้ ซึ่งที่เชียงใหม่เนี่ย เราไม่ได้สร้างไว้เพราะว่าหลวงไม่ได้ให้ที่สร้าง แต่สุดท้ายเลยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องสร้างเนอร์เซอรี่เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องมีเนอร์เซอรี่ที่จะ เปลี่ยนต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงว่า ผมมองพืชสวนโลกเนี่ย อีกมุมหนึ่ง นะครับ พืชสวนโลกจริงๆเนี่ยก็คือ ความหลากหลายแห่งชีวิต เชื่อมโยงระหว่างคนน้ำต้นไม้ และการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน นี่คือคอนเซ็ปต์ ของของเรานะครับสำหรับงานนี้ พืชสวนโลกเนี่ยเป็นอีเวนท์ที่เขาจัดกันทั่วโลก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย มาละ เขามองในมุมที่ว่า เขาสร้างสวนในเมืองที่เขาอยากจะให้คนทั้งโลกเนี่ยได้รู้จัก ว่าอย่างอย่างประเทศจีนเนี่ยครั้งแรกที่เขาเปิดเนี่ย เขาเปิดที่เมืองคุนหมิง คนทั้งโลกไม่รู้จักว่าคุนหมิงอยู่ไหน เขาทำยิ่งใหญ่มาก เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคนก็รู้ว่ามีเมืองคุนหมิง ครับจีนก็สร้างต่อไปเมืองจิงเต่าเมืองเฉิงตูเมืองอะไรต่างๆ ทั่วโลกก็เลือกกันประเทศไทยก็เลือก เลือกเมืองเชียงใหม่ เมืองที่เขาเลือกเลือกกันเนี่ย เขาอยากให้ทั้งโลก รู้จักเมืองเมืองนั้น อย่างที่เมื่อกี้ท่านรองผู้ว่าฉายให้ดูของ ฮอลแลนด์เนี่ย ที่เขาจัดงาน Floriade ทุกๆสิบปี เขาก็ จัดในเมืองใหม่ให้คนได้รู้จัก อุดรที่โดนเลือกมาเนี่ยผมคิดว่าถูกที่แล้ว เพราะว่าอุดรเนี่ยอนาคตก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับลาวกับเวียงจันทร์ แล้วเป็น แหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งที่อยู่ทางภาคเหนือของ ภาคอีสานเนี่ยของประเทศไทยเรา อันนี้ผมถือว่าถูกถูกต้องที่สุด ทีนี้อุดรจะได้อะไรล่ะ อุดรเนี่ยจะได้ทั้งโลกรู้จักว่า แหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยที่เรากำลังจะบอกเขาเนี่ยมีอยู่ที่อุดร และคนในประเทศไทย ก็จะมองเห็นว่า อุดรยิ่งใหญ่พอที่จัดงานพืชสวนโลกได้ อันนี้คือสิ่งที่เราได้มากที่สุด ผมผมมองในมุมนี้นะครับเพราะว่า งานมันแค่สี่เดือนครึ่งเอง เสร็จแล้วรัฐต้องมาดูแล พืชสวนโลกเนี่ย ให้ยั่งยืนต่อไป เอ ไอ พี เอส เนี่ยเขาเน้นเน้นทุกครั้งเลยว่าคุณทำอะไรหลังจากงานพืชสวนโลกจบแล้ว คุณใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างไง ที่เชียงใหม่ที่เราจัดไปครั้งนั้นเนี่ย เรา มี concept ว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นของกรมวิชาการเกษตรอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นส่วนของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเหมือนกับลอยตุง แต่เมื่อเสร็จแล้วไม่ได้ทำไปตามนั้น แล้วห้องประชุม สัมมนาใหญ่ก็จะอยู่ที่นั่นก็โดนย้ายไปตอนก่อสร้าง ก็เลยไม่ได้เป็นไปตามนั้น ตอนที่เราออกแบบที่นั่นตอนนั้นเนี่ย เราออกแบบเพื่อรองรับรองรับ concept อันนี้ ครับตอนนี้ถามว่าจะทำยังไงให้ตรงนั้นดี ผมก็บอกว่าต้องทำแบบที่เราทำที่อุดรเดี๋ยวนี้ล่ะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ข้างหน้า ผมใช้คำว่า concept เอ่อ pocket park หรือเป็น park รวม ที่ให้คนมานี่ได้เที่ยวกัน เราวางแผนไว้ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย สนามเด็กเล่นเนี่ยต้องมีอยู่ข้างหน้าเลย และแหล่งเรียนรู้แหล่งเรียนรู้เนี่ยต้องอยู่ข้างหน้า ให้คนได้สามารถเดินดู ได้ทั้งหมด แต่ไม่ได้ทำแบบแหล่งเรียนรู้ที่ดูแล้วไม่ไม่อยากดู ก็ต้องทำให้มันสวยงาม นี่คือ concept ที่เราวางไว้ ดังนั้นอุดรเนี่ยได้อะไร ผมก็บอกเลยไงว่าได้คำว่าอุดร คนไทยทั้งประเทศก็รู้ว่าอุดรเนี่ยสำคัญนะ เมืองไทยจริงๆแหล่งท่องเที่ยวหลักเนี่ย เรียกว่าหลักที่คนต่างชาติมาเนี่ย มีอยู่ไม่กี่ที่ ก็มีหาดใหญ่ มีภูเก็ต มีพัทยา มีเชียงใหม่ มีเชียงราย ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็หัวหินก็เริ่มขึ้นมา ที่เขารู้จักกัน ผมเองอยู่สวนนงนุชเนี่ย ไม่มีคนรู้จักผมเลย ผมพอสุดท้ายเปลี่ยนชื่อเป็นสวนนงนุชพัทยา แต่นี่คนรู้เลยสวนนงนุชอยู่ที่ไหน ก็เหมือนกันนะ ท่านกำลังบอกว่า อุดรคือพัทยาแล้วตอนนี้ ถ้าเผื่อโรงแรมท่านหรือร้านอาหารท่านต่อต่อท้ายด้วยว่าอุดรเนี่ย คนก็รู้แล้วอ๋อร้านนี้อยู่ที่อุดร อุดรกำลังจะมีชื่อให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้รู้และต่างชาติเนี่ย ก็ได้รู้ว่ามีอุดรเนี่ยเราให้ความสำคัญ เขาคิดถึงท่องเที่ยวเมืองไทยเขาก็มองอุดร นี่คือสิ่งที่เราได้มากกว่าการที่เรา มีสวนพืชสวนโลกอยู่ตรงนี้ซะด้วยซ้ำแต่การที่เรามีอยู่เนี่ยก็ถือว่าเราโชคดีแล้ว ที่เราจะต้องใช้สอยหลังจากเสร็จงานนี้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด สี่เดือนครึ่งเนี่ยก็คือการ สร้างสิ่งที่ทั้งโลกเขาทำกันที่คนเขายอมรับกัน ครับผมก็เลย เลยมองและได้พยายามปรับปรุงแก้ไข ให้ เป็นที่ เที่ยวและยอมรับ พืชสวนโลกเนี่ยเขาเน้นตรง เรื่องของ ของการ คือคือ คือหัวใจของมันเนี่ยนะครับอยู่ที่การแลกเปลี่ยนความคิด วัฒนธรรมและสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตที่ดีในอนาคต ก็คือ เรามองถึงเรื่องของ ต้นไม้ ทำยังไง ให้คนไทยเนี่ย รักต้นไม้ เราจัดสวนสวยเนี่ย สวนสวยเนี่ยอยู่ไม่นานหรอก เพราะสวนสวยมีทั้งประเทศ ทำไมเราไม่ทำสวนแปลกล่ะ ทำไมเราไม่ทำสวนเน้นต้นไม้ออกมาล่ะ ให้คนชอบต้นไม้ ตอนนี้สวนนงนุชผมเนี่ย ผมก็แก้แก้ไปใน concept นี้เกือบหมดละ คนไปบอกโอ้ต้นไม้ไม่เคยเห็นเลย นั่นคือพืชสวนโลก แต่ถ้าเพิ่มเอาต้นไม้ชาวบ้านมาจัดเป็นสวนสวยเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสวนพืชสวนชาวบ้าน เราคือพืชสวนโลก ดังนั้นต้นไม้เนี่ยจะเห็นว่าเราจะจัดกันแปลกๆ และเน้นให้ความสำคัญแก่ต้นไม้เหล่านั้น และให้เขาได้มีโอกาส ได้ถ่ายรูปได้อะไรต่ออะไร ถ้าจะเห็นเลยว่า พืชสวนโลกที่นี่เนี่ยเด็กผมยังถามว่าคุณโต้งมันกำลังสวยกว่าสวนนงนุชแล้วนะ ผมบอกไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรากำลังทำตรงนี้ให้มีคุณค่าที่สุด เมื่อเสร็จงานแล้ว สำคัญว่าทาง ทางจังหวัดเนี่ย จะมาดูแลหรือว่านั่นยังไง แต่เราก็ใช้วิธีที่ง่ายด้วย ว่าไม้ยากๆอาจจะไม่ได้อยู่ แต่ใช้ไม้อยู่ในตระกูลเดียวกันใส่เข้าไป ก็ทำให้ดู เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ อันนี้เราก็คิดไว้ให้อยู่แล้ว ครับ ก็ ท่านสสก็ให้ผมมาช่วยอธิบายให้ฟัง ครับ เราก็ พยายามทำสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดมาตลอด เมื่อกี้พูดถึง Type A Type B นะครับ ผมคุยกับพวกฝรั่งที่อยู่ใน คณะกรรมการ เอ ไอ พี เอส เขาบอกตอนนี้ไม่มีคนขอ Type A เลย มันใหญ่เกินไป เริ่มมาเสร็จแล้วเนี่ย ใช้สอยไม่ได้ก็เสียหายหมด ฟอริอาเดที่ท่านให้ดูรูปเมื่อกี้เนี่ย งานที่เขาจัดไปเนี่ยขาดทุนไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าล้านยูโร แล้วเขาตัดสินแล้วว่าจะไม่มีอีก ที่จริงเขามีทุกๆสิบปี ผมไปเนี่ยผมก็ไปดูที่เก่าๆที่เขาทำมาเมื่อสิบปีก่อน หรือสิบปีแล้วก็ไม่เหลือเลย ไม่เหลือซากเลย คือเขาดูแลไม่ได้ concept เขาได้ ดังนั้น concept ที่ Type A หรือ B ก็ตามเนี่ย ต้องเล็กเอาไว้ เพื่อจะได้ดูแลได้ง่าย และคนที่มาเที่ยวเนี่ย ได้ใช้สอย เป็นประโยชน์สูงสุด ครับก็ อยากให้ท่านเข้าใจสิ่งนี้ที่ที่ท่านจะได้จากการงานพืชสวนโลก และเราก็ได้พยายามแก้ไข และพยายามทำให้ ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับชาวอุดรนะครับ ขอขอบคุณครับ